กลัวคุณดูว่าจะไม่จุใจนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องมาขอเล่นต่อนะฮะกับทดเวลาบาดเจ็บนั่นเองนะจ๊ะมาดูกัน
มันไม่เห็นบาดเจ็บตรงไหนเลยมันแค่ล้า น้องบอกว่าทดเวลาล้า
ทดเวลานะฮะทดเวลา
บ้าไปแล้ว สไลด์เลยมาถึงเราก็ต้องสไลด์
ไอ้ยาข้างหลังนี้เต็มไปหมดเลย
โอจิ เอา เอาสับสนคิดว่าเมงะ
เมกาเนะใช่ไหม
คิดว่า คิดว่ามันเป็นอิโนเซะ โอ้โหไนท์ช็อตด้วย
ในช็อต
อืมรวบรวมจักระเอาไว้
อยู่ในตู้เย็นสีม่วงก็ผ่านมาเห็น
เออเหอะเย็นเย็นดึงดึงดึง
ขั้นนี้เลยเหรอ
เออไม่ไหวแล้ว
พี่ยิงขั้นสองเหรอ
ไม่มันเก็บมันเต็มไงโอกาสทอง
อ๋อ
เอ้า
เฮ้ยแข็ง
คิโด
มันมันสับสนว่ะว่าจริง
บอลลวงตาปลักปลง
ฮึด เอ้ยจ้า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 
รุชบูล ตอนจิอากำสไลด์เลย
นักล่า
ไม่ใช่
ตา
น้ำ
น้ำอะไรเว้นมาขัดพี่ทำไมเนี่ย
สีม่วงก็ผ่านมาเห็นเย็นเย็นอ่ะ มันจะเอาทั้งทีมเลยไหมอ่าความสุขเอาเอาไปเลยเอาเอาเชิญเลย เชิญเลยคิดว่ามันมันปรับหมุดเป็นอะไร
ฮึดไปเลยชู
อาเธอ
อาเธอร์
อาเธอเก่งกว่าชูอีก จะตายแล้วเนี่ย โอ้
ฮึด
ย
ย่อมาร์คมาวินเดน
วายุเทวะ
เออเรียกว่าก็ได้ รับไม่ค่อยได้เลยเอนโดแข็งแกร่งเกินไป
โอ้ ย มันรับได้แต่ยิงไม่ค่อยได้ยิงไม่ค่อยเข้า เข้าใจไหม
ที่เข้าไปลูกนั้นไง
อ้าว
อุ้ย พลังใจล้วนๆ ไอ้ อ้าว อีกกี่เซ่
โอ้โหโอ้โหเหลือเวลานิดเดียวแล้ว
จะตรงไหนวะ
เฮ้ยต้องรีบยิงเอาโกจีแมตต่อหน้าอีก ใครได้บ้างโอ้
ชั้นไหน
ยพวกกระจอกทั้งหลายรีบเต็มพลังดิพลังรีบเต็มดิ ไม่ไหวแล้วเว้ยโดมัน ยิงเองก็ได้เกณฑ์รับขั้นหนึ่งให้ฉันดูหน่อย สลาตันพันแปร
ตันพันแปล
เปลี่ยนอี
โกรธอะไรนี่
โกรธ
ไม่ซ้ำด้วยว่ะ
รับขั้นหนึ่งให้ดูหน่อยดีแน่จริงอ่ะเอ
เออมันต้องแบบนี้
อ power spike
ไอ้เตะขั้นไหน
ขั้นหนึ่งอ่ะครึ่งโกเลยโอ้โห
เฮ้ย เห็นไหมทีพีไม่ลดด้วยเป็นไงใช่ไหม
ลูนี้บอกให้มันใช่
จริงๆกันพี่เป็นคนที่แบบว่า
กดแม่งเลย เอ้า กลับไปอยู่ไหนวะ ไม่ให้บอลพวกแกไปหรอกนะ
เอ้ยยาทำไมมัน อ๋อไม่ใช่คนละตัวนี่หว่า
บอลอสูรกาย
สัตว์เทียม
ไปไหมน้ำท่าท่าของซาอุ โอ้โหเราพลาดแล้ว เอ้าไม่ให้ผ่านไปหรอกนะเทนมะ
เออ
โอ้โหทีมนี้แพ้ โอ้โหดาบกษัตริย์อาเธอร์ดีว่ะ
ดาบกษัตริย์ อาเธอร์ เฮ้ย
ไม่แม็กด้วยโอเคขอบคุณครับ อะไร ยุย
ยังเอาให้ได้นะแกน่ะ
มาดวลกันโอ้กำแพงเพชร
ฮึดย่อดาบกษัตริย์อาเธอร์อีกทีหนึ่ง
โอ้ ยเหล็กมันใช้ไปหมดเลย
ย่อ
แต่ก็ดีละมันหมดแล้ว อ๋อยังมีตัวนี้อีก
เฮ้ย
ไม่ถึงว่ะ
เฮ้ย ตกใจว่า
แฟนด้วยไอ้ไม่
ตกใจเฉยเลย
โอ้ ทำมาดิโอ้เวลาเหลือนิดเดียวแล้วผมแพ้แล้ว
อย่าพึ่ง
โอ้ย
ไปเลย
โอ้โหเพิ่มกับ
ความเร็ว
เพิ่มกำลังในพริบตา
ย่อ
เข้าไปแล้วเพราะเอนโดมันล้าแล้วล่ะมันเหนื่อยแล้ว
จริงเปล่า
จริงมันท่านี้แรง
เทียบเท่าอันดับสองต้นๆของโลก
มันแรงกว่าท่านี้เอาดิเอาดิลองดูเข้าเห็นไหม ตัวนี้ไม่น่ายอมให้มันเลย
ไม่น่ายอมให้มันเลย
แล้วถ้าเวลาบาดเจ็บแป๊บเดียวเลยนะไม่ไหวแล้วโว้ย
สามสิบนาทีเนี่ยนะ
เย้ยเยอะ โอ้โหหัวร้อนว่ะ
มา
เย้ยไป บลูอ่ะ
ใครนั้นพี่เหรอเอาจริงไหมเอ้ยสับสนมากเลย
แก ไง โก จีโกโกจีดิ
เออ
เย้ยคิโดคิโด
คิริโน่คิริโน่คิริโน่
คิโดคิโดคิโดปึ้ง มาแล้ว ยายปฐมบทแห่งตำนาน อือหือ พายเลเจน เข้าเถอะขอร้อง
ไร้สาระจริงๆเลย
โอ้ยกินแล้วอยู่ด้านหลังมันเลยยอมถ้าเกิดว่าตั้งกินแล้วแล้วไม่ได้
ถ้าเกิดหลุดอ่ะ
หลุดอีกแล้ว
หลุด
ขอบคุณนะคิโด
หลุดเฉยเลยได้ไงวะ
ก็ว่าพวกกามัน แข็งแกร่งเฮ้ย โอ้โหแพ้
ไร้สาระ
เอ้า
เอา
มันเวลสองแล้วเวลหนึ่งเองเฟลฟแดช
ได้ไงวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เฮือ
แต่ว่าต้องขอชนะไปก่อน เอาซูเปอร์กามาต่อหน้าเลยโอเค เฮ้ยพอเถอะขอร้องเถอะโอ้โหตายผมเรื่องสิแม็กนี่เลย
เยอะยังเก็บ
เอาตายไม่พอยังมีมิสซิแม็กอีกอ่ะ
เก็บไว้เต็มเลย อือ
เล่าปู่โอ้ย หัวรถเว้ย
เยอะ
เดี๋ยวถ้าเกิดครั้งหน้าเดี๋ยวจะเอาถ้าเกิดมีมิสซิแม็กนะจะเอาทั้งทีมเลยเลย
เชี่ยว ไม่ใช่แม็กคู่ก็ได้มาแกน่ะ
ไม่ให้ผ่านไปหรอกนะสุริงี้ บอลอสูรละกาย
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่าเหลือเวลาแป๊บเดียวนะ เอา
สูงงี้
ไอ
ลำหน้าไอ้บ้าเอ้ย
ส่งนี่ทำไมไม่ส่งวะ
พี่ชอบกดผิดอ่ะ
ชักช้าจัง มาแล้วยอ วิโอ้โหดูนี้อ้าวลืมไปว่ามิสแม็กมันโผล่
ไม่ได้ไม่ใช่แม็ก
มังกรบาสเตอร์
ไรสาระสจริง มังกร พาสเตอร์
ไม่ใช่ ไอ้ ขั้นขั้นสอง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 
คิดว่ารับได้ไหมครับคุณผู้ชม อีโย
แม่งโกมันมีตั้งสี่ห้าตัว เรามีตัวเดียว
กันเหนียวกันเหนียว อายา
เอ้าไอยาเนี่ยไม่ต้องไอยาเลยเอ้าได้เราเหรอ
ตัวเบนซ์นั่นแหละเมื่อกี้
เอากำ ปิดฉากก่อน ยิงเอาไม่ยิง
ไม่ไม่พี่ไม่ยิงอยู่แล้วหัวเราะดูหัวเราะมันลุ้นอยู่ลุ้นอยู่
ลุ้นดิ เอ้ย
แข็งแกร่งจริงเลยพวกเรา
แผลมันหนึบไปไหม หนาว
เก็บไปใช้ตอนนี้แหละ
คิโดลุยเลย
เอาอย่าสไลด์สองรอบดิเพื่อน
อย่า โอ้โหไม่ แพ้แล้วแพ้แล้ว แพ้แล้ว
เยอะ
ฟอลเทซิโมท่านี้แรงกว่าอวตารอีก
เอา เอา เอาตัวมาสิมุม
ไม่มีแต่ฟอลเทซิโมนี่ก็อะตอมเทซิโมอยู่ได้ ไม่ใช่อะตอมนะเฟ้ย
ขั้นสามเลยเหรอ
อย่า เขาเลยเองความพิโรธมันเป็นการหลอก หลอกตา
เฮ้ย
เอ็ดโด ส่งกำลังใจเพื่อนๆหน่อยสิอ่ะ โกง เอา โกงที่สุด โกงที่สุด
กำลังใจให้เพื่อนๆสินะ
โกงที่สุดเลย
ดับไป ดับไปซะ
โอ้โหรู้นี่ไม่น่าไม่น่าปล่อยเอ็ดโดยิงลงตอนแรกเลย
เยอะ
นางฟ้าลงทาง
นางฟ้าลง
ไปเลยกล้วยทอด โอเคดีมาก
มันไม่ค่อยแรงเลยทางซูนุงุนี่
จำกดผิด สุงี้
เอ้ยอย่า
ส่ง ไปแล้วนะโย อ่ะยอมโดน
ไอ้ จริงไหม
จริง
เพราะว่า
มันจะได้มึงมาสักที
<laughs>
หมดยังหมดยัง
ยัง
ไอ้ สไลด์แพ้เร็ว
ไอ้ย่าท่าบ้านนี้
ไปไปซะ
หัวเราะหัวเราะเกลียด
ไอ้เดี๋ยวคัตเตอร์ พอแล้วหน้าเราเน่ะ
จิบหอยเอ้ย
อ้าอีกแล้ว มันใช้แผนอะไรวะแผนมันหนึบจัง ไม่ไหวแล้วจริงยอมรับเลย
เอ้ย
แผนมันหนึบแผนพี่เฟรมโคตรหนึบเลย
เออแบนเป็นก็เนิร์ฟ
หนึบบ้าอะไรวะโดนยิงโดนยิงเดียวเลยเนี่ยโดมอนโดโดมอน
<laughs> เดี๋ยวว่า
กันสามกล้วยทอดแล้วก็เข้าอยู่แล้ว
ไม่เข้า
เอาท่านี้ที่ทำไรเอาเอ็นไหม โอ้โห แล้วเหลือเวลาห้านาทีแล้วด้วย
yes yes
เอาไม่ไหวแล้ว ตามหลายลูก
อ่ะลูกบ้านเลยสองลูก
เออมันหลายลูกไหมล่ะ
อืม
ไอเวนเอ้ยลูกนี้ไม่น่ายอมให้มันเลย ดูมิกซี่แม็กเกิดทั้งทีม
เอาฮายามิมาละ
แถมอวตารก็ โอ้โห
สุดยอดไหม
สุดยอดสุดๆอวตารเรามีตัวเดียวอ่ะ เอ้ย
จัดมา
มือเหลือเหลือสิบนาทีแล้ว โย เนี่ยแผลมันหนึบมากเลยเราวิ่งไม่ไม่ทัน ยอมออกเลยซะ
ฮายามิ ยังไงต้องให้ฮายามิได้เล่นบอล เอ้า เอือ เอือ
คิโด
มาถึงก็โดนสไลด์เลยไอ้บ้า
เอ้ ย
เอือ
เย้ยยาชาร์จ
แกทำอะไรได้นะ
เนี่ย แพ้แล้วมันยิงอีกแล้ว
ยังนะสงครามยังไม่จะหลบ
จบ
อีกทีเดียว
เลยเนี่ยดูสไลด์อีกแล้วดูทรงได้ ดูทรงจากลักษณะได้เลย
คู่ประสานสินะ
ยาปฐมบทแห่งตำนาน
บทแห่งตำนานตำนานตำนาน
ตำนานโอ้โหไม่มีกำลังใจแล้ว ไม่เหลืออีกตั้งลูกหนึ่ง แล้วอวตารมันยิงไม่เข้า
เย้ เย้
โอ้โหกิกันติกซูโว เย้
เอาแต่ยิงไม่เข้าตรงไหนวะ
โอ้โห หมดกำลังจุยแล้ว
แกตามทันแล้วสินะ ฮายามิคุง
ใหญ่
ฮายามิสวยมาก
สวยสุดๆเลย เหลือห้านาทีแล้วอ่ะ แพ้แน่เลย แพ้แน่ๆอย่าวิ่งมาก่อนสิ
ไอ้ยามังกรบัสเตอร์
เข้าสิเข้าเข้าถ้ากันเข้าเราจะได้ตีเสมอ
ไอ้น่ายอมเลยลูกเมื่อกี้ ไอ้บ้าเอ้ย
เดี๋ยวลูกเมื่อกี้ก็ออกตายไม่ใช่เหรอ
เออเอ้ย
เข้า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 
รับไม่ได้มังกรบัสเตอร์กระจอกกระจอก
yes ถึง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  We are the champion นี่หน้ากอริลลาก็ไม่ได้ไม่ได้กอริลลาตามนะครับ
อะไรวะ ไอ้ยา ลูกสุดท้ายแล้วสินะ ยี่
เฮ้ยจ้า
ไอ้ยาวิ่งไปหามันเฉยเลย
แฟนดรัช
เมื่อกี้พี่กดไฟยัง
ไม่กดที
เอาจริงเหรอ
เออไม่เป็นไร
ตกใจหมดนึกว่ากดไฟแล้ว
อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แผนการชั่วร้ายของพวกเรา เอา เอา
ไปเลยแดชล้ม
เอา เกี่ยวอายุเริงระบำ
เออนั่นแหละ
มันแดลงกดตรงไหน
ล้มให้หมด สุดยอดฮานามิเติมเกมดีมาก
ผมครับ <laughs> อันนี้ของจริงเลย
ไอ้ย่าเมื่อกี้จะชนสักหน่อยไม่ทันว่ะ
เดวกาเตอร์ รอไหม
เออ หมดควายเลย
หายังไม่อ้า อะไรไม่ให้ผ่านหลักหน้า
เยอะ
ลูกเตะบานาน่าชุดเอ้ย แต่งให้เหมือนเลย
มานาน่าจูดด้วยนะ
ย่าบนอสูรกาย สะเทียม
เยอะ
โอ้ย
แข็งแกร่งมาก ได้ใจไปเลย
นี่คือแผนการชั่วร้ายของพวกเรา เราจะไม่ส่งบอลให้กับพวกมัน บอลเราจะอยู่ที่กองหลังอย่างเดียวและจะแย่งอะไรซิ เฮีย ยา อุ้ย อุ้ย เอ้ย โอ้โห
เฮ้ยเยอะ
ไอ้เล่าปีนี้
ใครมาถีบวะเนี่ย
ใครยักษ์ไง โอ้ย แพ้แล้วคิโด
เอ้า
โอ้แพ้แล้วไม่ โอ้โหแพ้แล้ว โอเคดีมากแล้วใครเปลี่ยนตัว
พี่ดิ
เฮ้ยมันรุนระทึกมากนะฮะ เหลือเวลาเหลือประมาณสามสิบวิจะเติมทำไม
เอ้ายังไงก็เดี๋ยวเผื่อยิงเข้าไง ลุ้นระทึกมากเลยนะฮะ
เจอ ไอ้ของคัก ย่า เอ็นโดรับรับไป
ไอ้ย่า
ดึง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 
จะชนะอยู่แล้วคุณผู้ชม
ตีเสมอได้นะฮะรุ่นเก่า ถึงไม่มีอวตารก็เก่าได้ มาจุดลูกโทษและจังหวะนี้ เนี่ยพีโกเพราะเกมพีโกมาจาก
โอ้โห เพราะเกมอะไรวะโปเกมอนไอ้บ้า
กดยังไงวะกำแก้กดแล้ว
เออ
อ้าว
กด X ไง
เหรอ
ก็เนี่ย
X ใช่ไหม
เออยากอะไรวะ
อ๋อต้องกดสองครั้ง
เออ
ไม่บอก
เอา
เออช่างมันเถอะ
เคยเตะลูกโทษไหมนี่
เคยในเกมอ่ะ <laughs> จูบ เอ้ย อ๋อแกไม่เอาไอเตี้ยมาใช่ไหม
เออไม่ได้เอาเตี้ยมา ตบทำไมวะ ไอ้ยาทุเรศมากเลยอ่ะ
นี่แหละการเล่นยุทธมันลุ้นอย่างงู้นแหละ
อย่างนี้ โอ้โหตรงอ่ะ
เอ้าทำไมมันกระโดดไม่เลื่อนไปซ้าย
<laughs>
มาหน้ากอริลลา กระโดดทำไมเหมือนกันเลยเนาะ
ไม่จบไม่สิ้นไม่หายามิคุง
ไอแว่นตาโตอินโนวิตะ อ้าวมันกระโดดทำไมวะ
มันสั้นไปมันสั้นไปแค่นั้นน่ะ
มันเลื่อน
ฮายามิคุงอากามิเนะ
อันนี้ฮาอะไรนะ มากันเนเออสุกยัง
ยืนเท่เลยยืนเท่เลย
ผ่านแล้วแพ้แล้วทำไมวันนี้ไม่มีดวง
ว้ายอ้ายแพ้แล้วทำไมวันนี้ไม่มีดวง
เย็นที่ผมพูดของข้ามาคิโดแกไม่เกิดอัจฉริยะต้องยิงให้เข้า พุ่งสูง เกมไม่เกิดครับ โทซัน มานิชิกุ
เฮ้ย
ถ้าเกิดลูกนี้เรายิงไม่เข้านะเราเราแพ้แล้วนะ อิจิโรเซ โอเค
ไอ้ย่าอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยรุนแรงถึงสุดๆ มาสุดยอดเลยทันมะ
เอ้ย
โอเคถ้าเกิดยิงเข้าเรานะโว้ย
แพ้เฉยเลยเรา
ชาโดเข้าชาโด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 
ชาโด
อ้าว
อ้าวเตะบ้านๆมากเลยเป็น
แล้วมันเลี้ยวโอ้ยเนี่ยทุกครั้งเลยไม่สังเกตทุกครั้งเลย เอาไอ้เตี้ย
สังเกตบ้าเลยวะ
โอ้โหมันแม่งกับเท่าตัว
โอ้โหเต็มหน้าเลย
โอ้พี่โกงว่ะ
เอนโด
เอ้ยทำไมเราโอ้โหขนาดตัวเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเลย
อย่า
นี่เริ่ม เริ่มเริ่ม
ฮ่าฮ่าเฉยเลยอะอะไรวะ
ฮ่าฮ่าฮ่าตลกไง ไงคิดเนาะ
เอาไม่ได้กระโดดไม่ได้ขยับเลยเลย
ลูก ลูกมันบ้านมาก
ไม่ได้ขยับเลยทีแล้วมันขยับมาได้ไงวะ กระโดดเองเฉยเลยเอนโด
เข้าเยอะมากเข้าเยอะมาก เข้าเข้าเข้า โอเค
แพ้ละ
เดี๋ยวเสมออยู่
เอาจริงเหรอ
เออ รับให้ได้เอนโดรับให้ได้เอนโดรับให้ได้
เอ้ย
อ้าวแล้วมันโดนทำไมวะ โรคจิตเหรอเอนโด เอ
ยิ้มยิ้ม
้ย
เฮ้ยมีสิทธิ์แพ้ว่ะมีสิทธิ์แพ้ว่ะพี่นี่
ยิ้มเลย เบนตั้งอันมีสิทธิ์แพ้เนี่ย ตั้งไงแพ้แล้ว
จริงเหรอ
แพ้แล้ว
แพ้เหรอ
แล้วไม่กดเลี้ยวนะ
เอ้าแพ้แล้วเหรอ
แพ้ดิ
สำหรับวันนี้ต้องขอตูดลาไปก่อนนะฮะยังไงสมัยใหม่ก็ต้องชนะอยู่ดีนะฮะ
สรุปก็คือ สรุปคือรุ่นใหม่นะนะครับเพราะว่ารุ่นใหม่มันเก่งสุดๆแล้ว
โอเคฮะสำหรับวันนี้ต้องขอตูดลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับผม